ลูกค้าในชุดนะคะตัวนี้นะคะ ลูกค้าจะมีกันชงกันชื้นให้นะแล้วก็ จะมีท่อยางให้2เส้นเหมือนกันนะคะ แบบนี้นะ อันนี้คือแดดไออันถูกปะอันนี้คือแดดนะคะ ลูกค้าจ๋าใครที่หาคาบูแดดอยู่นะคะ วันนี้เดี๋ยวหนูเปิดโปรให้ด้านหน้าไลฟ์สดเนาะนะคะ ลูกค้า CF ใส่ราคา slash ชื่อเล่นขึ้นมาได้เลย ใส่ราคา slash ชื่อเล่นขึ้นมาได้เลยค่ะ ลูกค้า ใครเอาคาบูแดดนะ ตัวนี้จะส่งฟรีถึงหน้าบ้านนะคะ ลูกค้าไป 285 บาทจะส่งให้ฟรีค่ะ285จัดส่งฟรีลูกค้า285จัดส่งฟรีสำหรับคาบูแดดนะคะ ลูกค้าพิมพ์มาได้เลยท่อย่นมีไหมท่อไม่ได้ขายเลย ท่อไม่ได้ขายเลย ล้อหลัง275ขอบ17ราคาเท่าไหร่คะ
เปิดไปแล้วอ่ะ
พี่พงศกรยางใช่ไหม ยางใช่ป่ะ275เปิดไปบ้างแล้วนะ วันนี้เปิดไปบ้างแล้วนะคะ275ลายดีมเหรอเอาลายอะไรอะมีลายดีมนะถ้าเป็น
ใช่มีอะไรดี
275 นะคะลูกค้าตัวนี้285 บาทจะส่งฟรีค่ะคาบูแดดใครรับนะคะ ลูกค้าใส่ราคา slash ชื่อเล่นขึ้นมาได้เลยนะใครรับใส่ราคา slash ชื่อเล่นขึ้นมาได้เลยนะคะ นับ5นับ4ถ้าไม่มีหนูขออนุญาตผ่านเลยนะ จะได้ไม่เสียเวลาลูกค้าท่านถัดไปนะคะ285 บาทนับ3นับ2มีเพิ่มเติมไหมเอ่ย285 บาทจะส่งฟรีนับ1และนับ0จ้า โอ้ลูกค้าไม่น่ารักเลยหลอกให้แม่ค้ารีวิวซะงั้นแหละ รีวิวได้รีวิวได้นะคะ อยากดูตัวไหนพิมพ์มานะคะ ถ้ามีเวลาก็รีวิวได้ตลอดนะคะ ลูกค้าขาโช้คมีของอะไรบ้างคะโช้คมีแต่โช้คเดิมค่ะ ลูกค้าโช้คหน้าเดิมโช้คหลังเดิมเวฟมีโอนะคะ ประมาณนี้นะนะคะ ถ้าโช้คแต่งยังไม่มียังไม่ค่อยได้ขายเลยนะคะ ถ้าโช้คแต่งยังไม่ได้เอาเข้ามาเลยลูกค้า